อันนี้เป็นเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะของบัตรเครดิต
ใช่
ยู โอ บี
UOB
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วม
ค่ะ
co กับ
สนุปปี
สนูป้ปี้
เนาะน่ารักมาก จริงๆก็อยากชวนทุกคนมานะคะที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินค่ะ ก็มีอุโมงค์สนุปปี้กับผองเพื่อนยาวเป็นร้อยเมตรเลยค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อยากให้แวะมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะ แฮชแท็กให้
อ่า
UOB X Peanut ด้วยค่ะ
อ่าซึ่งเราก็เป็นคนคนแรกที่ได้มาเปิดประเดิม
จะมีคนไทยหลายคนเลยเมื่อกี้ถ่ายอยู่ด้วยกันงานกลุ่ม
แต่ไม่ใช่เป็นคนคนแรก
ไม่ไม่น่าคนแรก แต่ว่ามีหลายคนค่ะมาได้ค่ะ
เออ
อย่างเป็นเจ้าแรกๆ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะทุกคน
เป็นยังไงเราชื่นชอบอะไรไงเป็นพิเศษสำหรับตัวสนูปปี้ไหมฮะ
สนุปปี้น่ารักค่ะ เราก็ชื่นชอบกันมาอยู่แล้วเนาะไหนจะบัตรเครดิต
อืม
UOB ที่เรารักอีก ก็บอกเลยว่าครบทุกอย่างค่ะ มาที่เดียวนะคะทุกคน
เอออ่ะมีมุมให้แบบถ่ายรูปได้เยอะเลยฝากขายนิดนึง
เยอะมากจริงๆก็มีมีหลายแบบสนุปปี้ช้อปปิ้งมีกิจกรรมต่างๆเนาะคนว่าแฟนๆสนุปปี้แฟน
อืม
UOB เนี่ยมาที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแน่นอนค่ะ มีสแกน คิว อาร์ code ด้วยเป็น e-card เราสามารถมีแบบโหทุกอย่างครบอะค่ะ อยากให้มาลองดูค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของเฟิร์นไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน Instagram นะคะทุกคน
เออ อ่ะตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะขออีกทีหนึ่ง
ตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะทุกคน
อ่ะวาเลนไทน์สักนิดหนึ่งก่อนก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างคะหวานขนาดไหนหวานเท่าสนุปปี้หรือเปล่า
อ่าวาเลนไทน์ เรียกได้ว่าน่ารักพอๆกัน
ว้า
ค่ะ
ยแต่ว่าเออหลายๆคนเขาก็แบบเอ้ยมีความแบบดอกมงดอกไม้คนละสีอะไรอย่างน่
อา
ี้
ก็ต่างคนต่างเตรียมค่ะ แล้วก็แบบพอเลิกงานพร้อมกันมีจังหวะก็ไปร้านที่เตรียมไว้เลย
เอออันนี้นัดคิวล่วงหน้าคุยกันล่วงหน้าจองสถานที่
นัดค่ะนัดค่ะ
เออ <laughs> เออนอกจากดอกไม้แล้วเขามีอะไรเซอร์ไพรส์เราพิเศษอีกไหม
ต้องนัด ก็มีของขวัญค่ะมีของขวัญทั้งคู่
เออเป็นคู่กัน
ต่างคนต่างให้ค่ะ
อ่าเป็นอะไรอันนี้เฉลยเฉลยได้ไหมคะคนดี
ใช่ ไม่เฉลยไม่เฉลยเป็นของของน่ารักของที่ต่างคนต่างอยากได้อะไร
อ่าซึ่งเขาก็ซื้อถูกใจเรา
ถูกใจค่ะ
เออแล้วเขาแล้วเราก็ซื้อให้ถูกใจเขาเหมือนกัน
บังคับให้เขาตอบว่าถูกใจ
เออซึ่งซึ่งเขาก็เซอร์ไพรส์ไหมกับกับวาเลนไทน์ปีนี้
เขาน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะเพราะเราก็จะชอบถามกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างงี้
อืม ก็เป็นวาเลนไทน์อีกหวานๆอีกปีหนึ่ง
ใช่ค่อนข้างน่ารักลงตัวอะค่ะ
เออ
ง่ายๆสบายๆเป็นร้านประจำอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
เออ อ่า หลายคนตอนนี้คือรอลุ้นว่าทริปที่คุณนายเขาบอกว่าเขาจะพาพาเราไปเที่ยวเออเป็นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็คุยกันไว้ว่าอยากอยากมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าอย่างแบบช่วงวาระโอกาสสำคัญสำคัญเนาะเราจะแบบไม่ค่อยตรงกันเลยอะไรอย่างงี้ก็คุยกันไว้ก็พยายามอยู่ค่ะตอนนี้ก็ก็พยายามแบบจัดคิวให้ได้อะไรอย่างงี้
เออมันจะเป็นช่วงไหนครับเพราะเราก็ทีชาอย่างหนักหน่วง
ใช่ไหมไหนจะทองประกายแสดของทางช่องวันอีกใช่ไหมก็ไม่รู้ค่ะ
เออ เออแล้วเธอจะทันไหมล่ะเออ
<laughs> พยายามพยายามค่ะก็อยากอยากไปเที่ยวด้วยกันให้ได้
เออ เออแต่เขามีแบบง้องอนไหมเพราะว่าแบบเขาก็เป็นสายแบบไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เขาก็อยากเที่ยวเขาเพิ่งปิดละครค่ะแต่ว่าเราก็อยากเที่ยวจริงๆเราไม่ปิดละครเราก็อยากเที่ยวนะคะ
อืม เออ
ก็พยายามอยู่ค่ะอยากให้ตรงกัน
เออก็ลองปิดนิดนึงไหมล่ะจะได้มีเวลา
เนาะ
เออไปเที่ยวกันยาวๆแล้วอยากไปไหนพอมีได้เอ่ยถามเขาไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้คุยกันเป็นชิ้นเป็นอันว่าจะไปไหนแน่นอนเลยอ่ะมันเหมือนช่วงเวลาเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบชิลๆสบายๆทั้งคู่ค่ะถ้ามันจังหวะมันจะไปที่ไหนได้ก็ที่นั่นเลย
เออ อ่า อ่าจะต้องลางานนานไหมจ๊ะทั้งคู่
ฝั่งนู้นไม่แน่ใจแต่ฝั่งเราน่าจะเพียบค่ะภาระ
เออ หมายหมายถึงงานหรือว่าอะไร
งานค่ะ
หมายถึงงานก็ต้องคุยกับยายอีกทีนึงว่าเออจะให้ลาได้เมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอคุยว่ามันจะได้เมื่อไหร่
เออเออแต่คิดว่าน่าจะเกิดในช่วงแบบเทศกาลไหมสงกรานต์สงกรานต์หรืออะไรไง
ไม่ไม่
น่าจะหยุดกองกัน
ไม่แน่ใจเลยจริงๆค่ะ
เออ ก็รอลุ้นกันไปเป็นวัน
ใช่สงกรานต์เหมือนจะมีงานคู่กันเล็กน้อย
ว้า ยสาดน้ำเหรอ
ไม่สาดไม่สาดไม่สาด
<laughs> ไม่ได้สาดแบบฉ่ำเออ
ไม่สาด ได้ทำงานด้วยกันก็ชื่นใจแล้ว
เอ้ยมันน่ารักเนาะ
เออใช่ไหม
เออเอออ่ะอ่ะซีรีส์นิดนึงตอนนี้เออหลายๆคนก็รอคอยกับทั้งสองเรื่องที่ตอนนี้ปล่อยออกมา
ซีรี ส์ อ่าก็กระแสตอบรับดีค่ะอย่าง
อืม
Beauty Newbie นี่ก็แบบว่า
อืม
ติดเทรนด์อะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจค่ะ
อ่า เออได้เปลี่ยนเขาบอกว่าเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่แบบได้แต่พระเอกตัวท็อปมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โชคดีค่ะได้รับเกียรตินั้น ยินดีมากเลยค่ะก็เก่ง
เออมันเป็นไงมันต้องท้าทายไหมเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีบ้านแฟนคลับของแต่ละคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะก็ไปกินของกินฟรีของแฟนๆคลับเขา food support ค่ะ happy มาก
เออ เอออย่างกับวินเองล่าสุดก็คนก็กรี๊ดกราดกันดูเคมีเข้ากันดี
แล้วน่ารักค่ะจริงๆมันก็สนุกมาโดยตัวบทแล้วเนาะแล้วมีการเวิร์กช็อปกันหลายๆอย่างแล้วพอกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีเราสองคนก็คุยกันว่าเออก็หายเหนื่อยเนาะ happy อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม แล้วที่เหลือ on air เมื่อไหร่คะทิชาใดๆเออ
ทิชายังไม่เริ่มเปิดกล้องค่ะทองประกายได้ประมาณ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ก็เร่งกันอยู่
เออ เออปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีทองของเรา
ก็คาดว่าผลงานน่าจะออกอย่างน้อยสองเรื่อง
เอ้ย
สามเรื่อง
คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิง
แค่มีคนดูก็ชื่นใจแล้วค่ะ <laughs> อืมค่อยๆเออใช่
อย่าพูดขนาดนั้นเออ
เรา
อ่ะก็รอดูผลงาน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมฝาก UOB X Peanut ด้วยนะคะทุกคน
เนี่ย โอเค
ขอบคุณค่ะ